สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล ไทยลีกสองนะครับหรือว่าเมืองไทยลีกครับตอนนี้คุณอยู่กับแอปพลิเคชัน TrueVisions Now นะครับแล้วก็ True บอลไทยแล้วครับ
เติมทัพได้มากน้อยแค่ไหนครับสุพรรณบุรี
เปิดโด่งมาตรงนี้แม่ ถึงบอลแล้วนะครับแต่ว่า
กดลงพื้นแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเข้ากรอบก็
ลองไหมยังไม่ลองครับทำชิ่งมาตรงนี้ต้องยิงสักทีแล้วครับแม่ซ้ำโอ้ย
บอลมันชิดตัวไปหน่อยครับพยายามจะยิงเร็วแล้วครับ มาดูสุพรรณครับจะยึดผู้เล่นชุดนี้หรือว่ายังไง
แล้วหลุดมาตรงนี้นะครับยิงเสาแรกโอ้โห ร้ายเลยครับ
ให้บอลมาพื้นที่ว่างทางฝั่งขวาครับโอ้แตะลอดขา
อือหือ
ดื้อๆเลยครับอาซอกบาโดนไปตรงนี้สุภวัฒน์ก็ไม่เหลือนะครับ
โอ้โหแต่ว่ายืน
เป็นด่านสุดท้ายแล้ว
ตำแหน่งยืนไม่ดีครับ
เดียวครับเปิดไม่แม่นก็เสียโอกาสไปแล้วจะเป็นเกมสวนของสารคาม
เขาพรวดนี่โดนลากอีกแล้วนะครับซ้ายซ้ายซ้ายหักยิงเองแล้วแม่ รับเอาไว้ได้ครับ
แขนซ้ายสุดปลายมือนะครับล็อกลูกยิงของ
ออกไปนะครับนพดลเอาเลยแม่ยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับ
ไกลมากนะครับเนี่ย ไม่มีตัวเข้าครับแล้วยิงโอ้โหบอลมันฮุกลงเสียบใต้คานเข้าไปเลยครับ ประตูแรกในฤดูกาลนี้ของเจจินศรีปราดครับ
นฤเบศ ทำชิงกันมาตรงนี้ไหลมายิงก่อนแล้วครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ก็ยังไม่เข้าอยู่ดีครับ
ของชิสนุพงศ์นะครับ
บอลทะลุตามช่องมาสวยชิสนุพงศ์เอ้าล้มแล้วครับประสิทธิ์ว่าไงมีสินวิทย์ไล่หลัง
จังหวะคอนแทคกันมันนอกกรอบ
อันนี้อันนี้จุดโทษนะครับ เออจบไปครับ แล้วยิงโอ้ย เกือบไปครับ โอ้โห
แล้วนะครับสำหรับจิรันพงศ์ครับ แต่ว่าด้วยความแรงนะครับ เอาไม่อยู่บอลค่อยๆผ่านเส้นเข้าไป
ครับชิชนกออกไปนะครับชิสนุพงศ์ทำชิ่งกันมาตรงนี้เอาไหลมาแล้วแปะเน้นๆโอ้โห เปิดโดนไปครับสิทธินันท์แล้วได้มงเอาละครับมาแล้วครับจากศูนย์สองกลายเป็นสองต่อสอง
แรกที่ตีได้จากจุดโทษนาทีห้าสิบสี่นะครับได้หลังมาอีกสี่นาทีเป็น อเดมิอาซอกบานะครับคืนมงลูกนี้ โทประกบก็ต้องบอกว่าผิดพลาด
แล้วพลิกมาตรงนี้ได้ยิงโอ้โหซัมซาว
นะครับแต่ว่าบอลมันเข้ากลางประตูครับตรงตัวของสุภวัฒน์ครับ
อืมเอาไปเองก็ไปเองครับเปิดซ้ายมาแล้วได้บกโอ้โห เน้นๆแล้วนะครับ
มงของอาซัมซาวครับพลาดไปเอง เล็งไปที่
การยาวๆแบบนี้ไปครับเข้ากรอบเขตโทษไป แล้วเปิดมาแทบหน้าไงครับเรียบร้อยจริงๆด้วยครับโอ้โห
นั่น
เอาเข้าไปครับจะชนะนัดแรก
โอ้โหตัวประกอบ เสาไกลธีรพงศ์นะครับตามไม่สุดครับแล้ว
ให้มาตรงนี้ อาซัมเศร้าหักคืนมาแล้วยิงแล้วโอ้โหไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับโอ้โห สุพรรณบุรีปลดล็อกได้สำเร็จครับ